พระอาทิตย์แดดอ่อนแล้วนะครับใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำมาในล่า ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับบรรยากาศกันนะครับพระอาทิตย์ เริ่มพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วแดดเริ่มอ่อนแล้วนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับที่มากดไลค์ บรรยากาศสวนมันนะครับผมนี่มันก็ออกดีเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าแต่ขาดอย่างหนึ่งนะครับฝนไม่ตกนะครับผม กลัวมันตายอย่างเดียวนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศ แดดเริ่มอ่อนแล้วเริ่มค่ำแล้วนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในล่าท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบรรยากาศอยู่หลังบ้านกันนะครับผม ถ่ายคลิปนะครับไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับให้โจ้มีรายได้กันด้วยครับอย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับบรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับวันนี้นะครับผม พ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ